ประวัติทรายสก๊อต มนุษย์เงือกหนุ่มนักอนุรักษ์ทายาทสิงห์รุ่น สี่ ตระกูลภิรมย์ภักดี ทรายศิรณัฐสก๊อตเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนักกิจกรรมทางทะเลชาวไทยสกอตแลนด์ที่มีบทบาทโดดเด่นในวงการอนุรักษ์ธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ เขาเป็นทายาทรุ่นที่ สี่ ของตระกูลภิรมย์ภักดีเจ้าของบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ผู้ผลิตเบียร์สิงห์นะครับ โดยเป็นบุตรชายของคุณจิรานุชภิรมย์ภักดี กับอดีตสามีชาวสกอตแลนด์ และมีพี่ชายชื่อพายสุนิตสกอตน้องทรายนะครับมีชื่อจริงว่าศิรณัฐสก๊อตอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับด้านแอนิเมชันจาก California Institute of the Arts ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้น้องทรายจะมาจากครอบครัวนักธุรกิจ แต่น้องก็เลือกเส้นทางที่แตกต่างนะครับโดยมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทะเลไทย ทรายได้ก่อตั้งโครงการ See You Strong เพื่อรณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงปัญหาขยะทะเลและการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่โดดเด่นนะครับคือการว่ายน้ำข้ามทะเลอันดามันเป็นระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากกระบี่ไปภูเก็ต เพื่อสร้างกระแสอนุรักษ์ทะเลไทย นอกจากนี้นะครับน้องยังเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และด้วยความสามารถในการว่ายน้ำและความทุ่มเทให้กับการอนุรักษ์ทะเลนะครับน้องทรายได้รับฉายาว่ามนุษย์เงือกหรืออควาแมนเมืองไทยซึ่งก็เป็นที่รู้จักในวงการอนุรักษ์และสื่อมวลชนในฐานะนักกิจกรรมรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจในการปกป้องธรรมชาติทรายยังเคยสร้างหนังสั้นนะครับเรื่องเมอร์แมนซึ่งเขารับบทเป็นมนุษย์เงือกถ่ายทอดความงดงามและปัญหาขยะใต้ทะเลนะครับพร้อมรณรงค์ให้คนไทยตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นที่ผ่านมานะครับทรายสก๊อตเป็นกระบอกเสียงคอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอดทั้งในโซเชียลและการลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยานคอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทยนอกจากนี้นะครับยังเคยเผยถึงเรื่องเงินเดือนของเจ้าหน้าที่และลูกจ้างชั่วคราวของอุทยานว่ามีค่าตอบแทนที่ต่ำและไม่มีประกันชีวิตทั้งที่ทำงานเสี่ยงอันตรายอีกด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ พีนิวส์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ